สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ห้องดูดวงผึ้งน้อยนะคะ เพื่อนๆทุกท่าน คลิปนี้เป็นคลิปที่2นะคะ ในส่วนของราศีสิงห์ ราศีกันย์ ราศีตุล แล้วก็ราศีพิจิกค่ะ โดยจะเป็นการทำนายในส่วนของไตรมาสที่3นะคะ ก็คือมิถุนากรกฎาสิงหา กันยา ใช่ไหม <laughs> หรือเปล่า โอเคค่ะ ก็อันนี้เป็นในเรื่องของการเงินนะคะ การงาน ความรักไพ่อยากบอกอะไรของชาวราศีสิงห์ค่ะ เรามาดูกันก่อนเลย มาแล้วใบแรก ในเรื่องของการเงินนะคะ ของชาวราศีสิงห์ ก็จะเป็นช่วงของการที่ว่าใช้เงินไปแบบ อิสระ ใช้อะไรก็ได้ที่อยากทำ เป็นช่วงแบบว่ากล้าคิดกล้าทำกล้าลงทุน แต่ผลจะเป็นยังไงนั่นอีกเรื่องนะ แต่มีความที่แบบว่า เฮ้ย ฉันอยากได้ ฉันอยากทำ ฉันอยากซื้ออะไรประมาณนี้ ซึ่งพึ่งก็ทำอยู่ <laughs> พึ่งราศีสิงห์นะคะ แต่ลัคนาอีกอย่างหนึ่ง ในเรื่องของการเงินนะคะ ก็เรียกว่าต้องแบบ เป็นช่วงของการที่ มีความเคลื่อนไหวค่อนข้างเยอะ เปลี่ยนแปลงค่อนข้างไว เงินเข้า ในเรื่องของการงาน อันนี้การงานนะ งานอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงบ้างนะคะ รวมถึงอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไวก็ได้ เช่นบางทีเฮ้ยอยู่ดีลูกค้าเข้า บางทีลูกค้าหาย หรือบางทีพองานมาเงินมาเอาแป๊บเดียวหายไปจากในกระเป๋าอะไรเงี้ยได้หมดนะคะ ดังนั้นคือพอเวลางานมาเนี่ย เราจะต้องรีบเก็บเงินให้ได้เยอะที่สุด เพราะว่าช่วงนี้งานมันอาจจะแบบว่าเข้าไวออกไวก็ได้ด้วยนะคะ หรือบางครั้งพองานเข้ามาแป๊บๆเอาหายไปก็มีนะคะ มันก็เกิดความไม่แน่นอนได้ รวมถึงต้องทำอะไรให้มันไวขึ้นค่ะ ในเรื่องของความรักสำหรับท่านที่มีคู่นะคะ เพิ่งมองว่าความรักของคุณนะคะ ก็จะมีเรียกว่าอาจจะได้ของขวัญของฝากจากแฟนก็ได้ด้วย หรือของมีค่าอะไรต่างๆ รวมถึงมีเซอร์ไพรส์ได้ด้วยเช่นกันค่ะ ส่วนท่านที่ยังโสดนะคะ เพิ่งก็มองว่าตอนนี้อาจจะมีใครแบบมาแอบชอบคุณก็ได้ หรืออาจจะแบบว่าค่อยๆทยอยให้ของฝากของขวัญได้หมดนะคะเป็นช่วงที่แบบว่ามีความรู้สึกดีๆให้แก่กันค่ะ พอพูดเร็วลิ้นจะพัน <laughs> ลิ้นจะพันกันเลยในส่วนของไพ่อยากบอกอะไรนะคะ ก็เป็นช่วงของการที่ว่า มีการตกลงปรงใจกันมีการแบบสามัคคีกันมากขึ้น มีการทำสัญญาหุ้นส่วนหรือตกลงเงื่อนไขอะไรบางอย่าง รวมถึงการแต่งงานก็ยังได้เลยนะคะ เพราะเห็นปะ อันนี้หยิบยื่นสิ่งดีๆให้ คนโสดก็เหมือนกันเนี่ย เขาก็กำลังคิดอยู่แบบ เอ๊ะ ถ้ามีแล้วดีเขาก็อยากจะมี แต่ถ้ามีแล้วมันยังไม่ใช่ มันยังไม่พร้อมก็รอก่อนอะไรประมาณเนี้ยนะคะ เห็นปะ ก็มีโอกาสไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ เรามาดูกันต่อในส่วนของราศีกันค่ะ ชาวราศีกันนะคะในเรื่องของการเงิน เรื่องของการเงินของคุณนะคะเรียกว่าก็เป็นอาจจะมีผู้ใหญ่ให้โอกาสลูกค้าเก่าๆกลับมาลูกค้าที่เอ็นดูเราก็ได้ด้วยรวมถึงจะมีในเรื่องของแบบ การหาลู่ทางการหางานการหาเงินอะไรต่างๆที่ผ่านมานะคะก็ถือว่ามีความสุขอะในเรื่องของการเงินในเรื่องของการงานอาจจะเป็นช่วงของการพักผ่อนการที่แบบว่า งานนิ่งๆไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากนะคะแต่ก็คือมีความมั่นคงในงานที่ทำในสิ่งที่ทำอยู่นะคะ หรืออีกประเด็นหนึ่งก็คือจะมีในเรื่องของการที่ การทำงานที่แบบว่าได้รับการดูแลเอาใจใส่หรือว่าได้รับในเรื่องของการที่ เขาเรียกว่าคนช่วยเหลือ partner ที่ดีก็ได้ด้วยเช่นกันค่ะ สำหรับความรักนะคะท่านที่มีคู่ค่ะเพิ่งมองว่าอันเนี้ยคุณจะต้องมีในเรื่องของความใส่ใจกันบ้างนะคะ เพราะว่ามันอาจจะมีในเรื่องของการที่ว่าแบบความรู้สึกแบบมันนิ่งๆอ่ะมันไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมันเฉยเมยกันอะไรอย่างเงี้ยกันเลยอ่ะนะคะอาจจะต้องมีการแบบไปเที่ยวน้ำตกเที่ยวภูเขาหรือแบบเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างนะคะ ส่วนถ้าถามว่าไพ่ ท่านที่ยังโสดแล้วกันเนาะเพิ่งมองว่าตอนนี้คุณยังไม่อยากมีหรอกคุณรู้สึกว่า อยู่คนเดียวดีกว่าอยากอยู่เงียบๆอะไรประมาณนี้นะคะ ดังนั้นท่านที่มีคู่อันนี้ต้องระวังบ้างนะคะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเกิดความรู้สึกเนี้ยมันจะทำให้แบบไม่ค่อยอยากไปต่อไม่ค่อยอยากคุยต่อได้ค่ะ ไพ่อยากบอกอะไร ก็จะมีในเรื่องของการที่ว่าอาจจะมีคนที่แบบ หวังดีหรืออาจจะชวนคุณไปทำบุญทำทานได้หมดนะคะอันนี้คือเพิ่งมองในเรื่องของบวกเนาะก็เรียกว่าเป็นช่วงจังหวะของการที่ว่าไปทำบุญทำทานเสริมดวงได้ด้วยเช่นกันหรือการบริจาคทานให้อาหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ ชุดที่3เป็นในเรื่องของราศีตุลค่ะ ราศีตุลนะคะในส่วนของ การเงิน เรียกว่าการเงินเป็นช่วงของการที่ว่ากว่าจะได้มาคู่แข่งเยอะนะคู่แข่งบางครั้งเล่นทั้งทางสว่างทางรบด้วยนะทางมืดอะไรอย่างเงี้ยค่ะดังนั้นอันนี้ต้องระวังสินค้าของคุณควรจะมีแบรนด์ควรจะมีจุดสังเกตควรจะมีอะไรที่มันแตกต่างจากคนอื่นนะคะมันถึงจะแบบว่าเรื่องเงินเนี่ยแล้วก็ต้องระวังคนมาหลอกเงินคุณด้วยนะ แล้วบางทีเอาพวกมาลุมล้อมคุณอย่างเงี้ยอันตรายค่ะ ส่วนในเรื่องของการงานเป็นช่วงของความรับผิดชอบเยอะนะคะบางครั้งไม่ได้ดูแลแค่ตัวเองนะดูแลทุกคนน่ะในบริษัทเป็นหัวหน้างานเงี้ยก็ได้เป็นหัวหน้าครอบครัวได้หมดนะคะเนี่ยเป็นช่วงที่ใช้แบบว่าความคิดรอบคอบในการที่จะทำอะไรต่างๆค่ะ ช่วงของการบริหารได้ไพ่ใบนี้พระอินทร์เลยนะ ส่วนแต่ในเรื่องของความรักอันเนี้ยท่านที่มีคู่ต้องระวังบางครั้งอาจจะมีเกินกว่าหนึ่งยังเป็นไปได้เลยนะหรือบางครั้งที่พอมีครอบครัวเยอะการตั้งความหวังหรือการตั้งเป้าหมายบางทีมันเยอะไงพอมันเยอะมันก็หมุนไปหมุนมาไงเงินไม่พอใช้ชักหน้าถึงไม่ถึงหลังอะไรเงี้ยหรือบางคนเนี่ยที่แบบว่ามีแฟนมากกว่าหนึ่งคนหรือมีคู่รักมากกว่าหนึ่งคนเนี่ยคุณก็สับหว่างไปมาได้เช่นกันนะคะ ส่วนถ้าคนยังโสดเนาะก็มองว่าคุณยังลังเลอยู่เลือกไม่ถูกเอาคนไหนดี <laughs> ก็ได้นะคะหรืออาจจะคุณอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยฉันยังไม่พร้อมอ่ะเงินก็ยังไม่พร้อมที่จะแบบว่าจะมีใครเพราะว่าบางทีคนเราพอมีครอบครัวมีคู่เงี้ยมันก็ต้องไปกินไปเที่ยวเพื่อเรียนรู้นิสัยใช่ป่ะมันก็ใช้เงินทั้งนั้นอ่ะนะคะ ไพ่อยากบอกอะไรคือบางครั้งอะค่ะคุณมองว่าการที่คุณมีฐานะการที่คุณมีตำแหน่งหน้าที่ทุกอย่างที่มันดีอะคุณจะรู้สึกว่านี่คือความภาคภูมิใจของคุณคุณจะรู้สึกว่าเนี่ยแหละใช่และชีวิตของเรา คุณมีทุกอย่างคุณถึงจะรู้สึกว่าไปทำอย่างอื่นได้ไปมีอย่างอื่นได้มันจะเป็นประมาณนั้นนะคะ ค่ะเรามาดูราศีสุดท้ายกันนะคะก็คือชาวราศีพิจิกก่อนเลยในคลิปที่2นี้ ค่ะในส่วนของเรื่องของการเงิน การเงินก็มองว่ามีโอกาสที่ว่าได้เงินจากโครงการเก่าๆงานเก่าๆทุกอย่างจะกลับมาก็ได้ด้วยแล้วก็ต้องระวังเหมือนกันว่าไปซื้ออะไรมันใหญ่ๆใช้เงินเยอะๆในการลงทุนเหมือนกันนะคะถามว่าทำได้ไหมมันไม่ใช่ว่าทำไม่ได้นะแต่ทีนี้คือพอมันเป็นโครงการใหญ่อะมันอาจจะมีผลกระทบบ้างหรือมันอาจจะต้องคิดเยอะหรือมันอาจจะต้องหาคนหากลุ่มอะไรพวกนี้ก็ได้ที่ว่าแบบมาถือหุ้นร่วมกันไหมหรือว่ามีแนวความคิดในเรื่องของการลงทุนอย่างไรอะไรเงี้ยก็ต้องปรึกษากันให้ดีนะคะเผอิญว่าไพ่ใบที่2ไงมันเป็นไพ่พระศิวะค่ะ พระศิวะตอนที่ว่าดื่มพิษนะคะเนี่ยพิษพญานาคเนาะค่ะตอนที่ช่วยเหลือผู้อื่นนะคะช่วยเหลือโลกมนุษย์นะคะดังนั้นน่ะมันก็เหมือนเป็นการตัดสินใจไงที่ว่าทำเพื่อผู้อื่นแล้วก็อาจจะมีในเรื่องของการว่าโดนผิดใช่ไหมหรือการทำงานบางครั้งคุณอาจจะโดนใครแบบว่ากลั่นแกล้งโดนแบบใส่ร้ายอะไรพวกนี้ก็ได้ด้วยเหมือนกันทางนั้นที่เราหวังดีเพื่อที่จะช่วยผู้อื่นนะคะ ค่ะในเรื่องของความรักสำหรับท่านที่มีครอบครัวนะคะก็มีโอกาสที่ว่าจะแฟนอาจจะมาหาก็ได้หรือจะมีอะไรมาหยิบยื่นให้รวมถึงมีโอกาสที่ว่าพัฒนาความสัมพันธ์ไปอีกขั้นหนึ่งค่ะ สำหรับท่านที่ยังโสดนะคะก็มองว่ามันอาจจะมีเรื่องของแบบหมุนเงินการเอาเงินมาบริหารอย่างเงี้ยหรือการมีการแบบว่าการพัฒนาการต่อยอดจากสิ่งที่มีอยู่คุณก็มองว่าถ้าเกิดว่ามันช่วยส่งเสริมกันคุณถึงจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันคบกันได้นะอะไรเงี้ยหรือแบบว่า คุณก็อาจจะรอจังหวะแบบว่าเจอคนที่รู้สึกว่าเฮ้ย ไปกันได้ในทุกๆสถานะประมาณนั้นนะคะ ส่วนไพ่อยากบอกอะไรไพ่อยากบอกว่าบางครั้งอะค่ะไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามมันอาจจะต้องมีการฝึกมีการหมั่นเพียรนะคะแล้วก็มีการแบบในเรื่องของความตรงต่อเวลาอะไรทุกอย่างอะพร้อมๆอะค่ะใช่มันถึงจะทำให้การงานหรือทุกอย่างของคุณมันไปได้ด้วยดีนะคะค่ะยังไงพึ่งก็ฝากในส่วนของคลิปที่2นะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะที่เพจ YouTube TikTok ดูดวงผึ้งน้อยค่ะยังไงก็ขออำนาจของคุณของเจ้าสัวน้อยบันดาลทรัพย์นะคะก็คือโดนบันดาลให้เพื่อนๆมีแต่ความสุขความเจริญมีเงินมีทองไหลมาเทมานะคะสมหวังแล้วก็อุดมด้วยฐานะทรัพย์สมบัติเลยนะคะด้วยนะโมพุทธยะโอมศรีคเนเสหาค่ะสาธุสาธุสาธุค่ะไว้เจอกันใหม่นะสวัสดีค่ะ